สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กับคุณครูรุ่งไพลินมาลีทอง หรือคุณครูมิ้นนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมิ้นนะคะจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในวัน อะไรคะนักเรียน วันพฤหัสบดี ที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ค่ะคาบที่แล้วครูสอนนักเรียนไปในเรื่องของการลบจำนวนซึ่ง หลายๆคนก็ทำงานส่งครู มาได้ถูกต้องหมดทุกข้อเลยนะคะ คุณครูก็ชื่นชมเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการลบจำนวนกันต่อ แต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าที่เราได้ทำในคาบที่แล้ว การลบจำนวนนั้นคืออะไร หมายถึงอะไรคะ หมายถึงการที่เรามีจำนวนจำนวนหนึ่งแล้วเรา หักอีกจำนวนหนึ่งออกไปนั่นเองนะคะ หรือการแบ่งออกไปนะคะ นั่นจะเรียกว่าการลบนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการลบวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องของการลบด้วยศูนย์ซึ่งก็เหมือนกันกับการลบจำนวนนะคะ แต่จะแตกต่างกันอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโจทย์ปัญหาข้อแรกนักเรียน สังเกตรูปอะไรบนหน้าจอสี่เหลี่ยมไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปของน่องไก่ ใครชอบกินน่องไก่บ้างเอ่ย ค่ะในวันนี้นะคะ โจทย์ปัญหามีว่า A ซื้อไก่ทอดมา 3 ชิ้น แต่ไม่ได้แบ่งให้ใครเลย A จะเหลือไก่ทอดกี่ชิ้น ถ้าสมมุติว่านักเรียนเป็น A นะคะ มีไก่ทอดอยู่ 3 ชิ้นด้วยกัน ซื้อมานะคะ แต่ว่า ไม่ได้แบ่งให้ใครเลย ทั้งสองอย่างนั้นก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วโจทย์ถามว่าจะเหลือไก่ทอดกี่ชิ้น ปกติแล้วการแบ่งออกนั้น เราจะเรียกว่าการหักออกนะคะ หรือเราจะเรียกว่าการลบออก แต่ซึ่งว่าเราไม่ได้แบ่งให้ใครเลย เราก็ต้องลบด้วยอะไรคะนักเรียน 1 2 3 หรือเปล่าเอ่ย เราจะต้องลบด้วย0นักเรียนเก่งมากๆค่ะ ค่ะเราจึงสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ได้ว่า3ลบ0เท่ากับสี่เหลี่ยม ซึ่งจะได้ว่า3หักออกไป0นั้นก็จะเหลือเท่าเดิมนั้นก็คือ3นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะเราจึงสรุปคำตอบได้ว่า A เหลือไก่ทอด3ชิ้นค่ะ ค่ะเมื่อเรานะคะ ทำโจทย์ปัญหาตัวอย่าง พร้อมๆกันแล้วนักเรียนพอรู้ไหมคะว่าการหักออกเมื่อสักครู่นี้คือการลบด้วย0นั้นหมายความว่าอย่างไร ก็คือการลบด้วยจำนวน0แต่จำนวน0เนี่ยถ้าเกิดนักเรียนลองสังเกตดีๆแล้วคำตอบที่ได้จะเป็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะคำตอบของจำนวนที่ได้ก็คือจำนวนตัวตั้งตัวเดิมครูจึงสรุปได้ว่า เมื่อนำจำนวนใดๆลบด้วย0จะได้ผลลบเท่ากับจำนวนนั้นเสมอ อันนี้คือข้อสรุปของการลบด้วย0นะคะนักเรียน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ปัญหาในข้อต่อไปดีกว่านะคะว่าจะมีโจทย์อะไรสนุกสนุกให้เราได้แก้ปัญหาในวันนี้ ค่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะในข้อนี้นะคะข้อ1ใหญ่โจทย์มีอยู่ว่า เติมผลลบในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ซึ่งในข้อที่1จะเป็นรูปอมยิ้มนะคะ รูปอมยิ้มมีด้วยกันอยู่1 2 3 4 และ 5 ตัวตั้งเราจะเขียนได้ว่า5หากออกไปที่วงกลมมีอมยิ้ม จำนวนเท่าไหร่คะ จำนวน0คือว่าไม่มีนะคะจำนวน0ไม่ใช่ว่าไม่มีค่านะคะนักเรียนจำนวน0ก็คือจำนวน ค่าของมันก็คือ0ค่ะ ใช่แล้วนะคะ0ก็ มีค่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะนักเรียน เราจึงเขียนได้ว่าเป็น5ลบ0ซึ่งจากตัวอย่างที่เราได้ดูเมื่อสักครู่เป็นน่องไก่มาแล้ว เราสรุป ได้ว่าถ้าเกิดจำนวนใดก็ตามลบด้วย0คำตอบของมันก็จะเป็น จำนวนนั้นจำนวนเดิมเสมอนะคะซึ่งจำนวนเดิมของเราเรามีอยู่5เราหักออกไป0เราก็จะเหลือเท่าเดิมนั้นก็คือ5นั่นเองค่ะเราจึงเติม5ในคำตอบช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ในข้อต่อมานะคะข้อที่2เป็นรูปของแอปเปิลนะคะใครชอบกินแอปเปิลบ้างคะ แอปเปิลมีประโยชน์นะคะบำรุงผิวให้วิตามินนะคะ เดี๋ยว นักเรียนช่วยคุณครูนับก่อนนะคะว่ามีแอปเปิลอยู่ทั้งหมดกี่ผล 1 2 3 มีแอปเปิลอยู่3ผลหักออกไป มีไหมคะที่หักออกไป หักออกด้วยจำนวน0เราจึงสามารถเขียนได้ว่า3ลบ0เท่ากับจำนวนเดิมนั้นก็คือ3นั่นเอง เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะนักเรียนเดี๋ยวเพื่อความเข้าใจที่ดีที่สุดเลยครูมีตัวอย่างมาให้อีกค่ะ เดี๋ยวช่วยคุณครูอ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ ในข้อที่1นั้นโจทย์มีอยู่ว่า2ลบ0คำตอบที่ได้นั่นก็คือ2นั่นเองค่ะเพราะจำนวนเดิมซึ่งเป็นตัวตั้งของเราคือ2ในข้อที่2ค่ะโจทย์มีอยู่ว่า1ลบ0 1หักออกด้วย0ก็จะเหลือเท่ากับจำนวนเดิมคือ1นั่นเองค่ะเก่งมากๆค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้กันในเรื่องของการลบจำนวน ด้วย0ไปนะคะ วันนี้ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนในหน้าที่ 49 เพื่อความเข้าใจ ที่มากขึ้น แล้วก็ความเข้าใจที่ติดตัวนักเรียนได้ทนนานนักเรียนต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะ สมมุตินักเรียนมี เงินอยู่5 บาท แต่ว่าทั้งวันเลยนักเรียนไม่ได้ใช้ซื้อของอะไรเลย นักเรียนก็จะไม่ได้หักลบจำนวนเงินใดๆเลย เราจะเรียก จำนวนนั้นว่า 0ใช่ไหมคะ แสดงว่านักเรียนต้องเขียนเป็นโจทย์ปัญหาคิดได้ว่า5ลบ0เพราะว่าเราไม่ได้ใช้จ่ายใดๆนะคะ ต้องเขียนได้ว่า5ลบ0เท่ากับจำนวนเดิมนั่นก็คือ5แสดงว่านักเรียนมีความประหยัดอดออมมากๆเลยนั่นเองนะคะ เป็นเด็กดีมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปช่วยคุณครูสรุปหน่อยค่ะ การลบจำนวนด้วยศูนย์นั้นก็คือ การหักจำนวนออก ด้วย0ซึ่งคำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนเดิมเสมอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะ น่ารักมากๆ ตั้งใจเรียนมากๆ ขอบคุณที่ส่งงานครูสม่ำเสมอค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ